สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาตีบอลอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มากับน้องซอนกับพระเอกโบ อะไรนะ เออ เน้นออกกำลังกาย แต่ว่าแอบแดดนิดนึงเนาะ บ่นิดนึงหรอกพี่น้อง แอบแดดอยู่ แดดแฮงเลยแหละ กันเล่นออกกำลังกายกัน
ยังไง
เออ นั่น
มา
เดี๋ยวพี่น้อง ได้เวลาออกกำลังกายกันแล้ว เพราะว่าอีกมื้ออื่นมื้อฮือจังซี่ เฮาก็ได้ซ้อมเต้นกันแล้วค่ะ เพราะว่าวันที่ 30 เราก็จะได้เปิดวงรอบสองนะคะ เอ้ย วันที่ 30 นี่ไลฟ์สดก่อน แล้วก็เปิดวงรอบสองวันที่ 5 นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ นี่นะ มาตีวอลเลย์บอลนะคะ กับน้องโบ พระเอกโบค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายแบบหลายวันมาก เป็น 10 กว่าวัน ไม่ได้เล่นเลย เฮ็ดดีหลายสาวอ้ำ เจอ้ำ
ถอดเสื้อแน่ ถอดเสื้อเกีย
ว้าว เจมี ว้าว
ให้กับตา
เดี๋ยวจะพูดน้ำ
มาเต้า
ไว้ ลูกอิหยังน่ะ โรงเรียนทางใดน่ะ ทางโคราชเพิ่นสอนจังซั่นเนาะ
โรงเรียนด้วยกับอีต่อ
โอ้
กินน้ำก่อนลูก ไปไกลให้กินน้ำก่อน
มา
แดดก็นานลงให้
เอาทอดจะได้ โอ้ย เมื่อยแล้วล่ะ จากจะหนีไปนอนแล้วเด้อ
มาตั้งทีมเล่นเลยนี่
มันโหด
ว้าย อย่าว่าลงเนื้อย่างเถอะ
บ่ แพ้แพ้เสียโต
ว้าย
อันนี้ก็อยากสีซึ่ง
ว้าย
จะตีชนะเด้อ
แรงมาก
แต่ว่าเกมพระราชาเขาก็ได้เปรียบกว่าหมู่ เอาผู้เจ้าอยากจูบปากฉันเองแม่
โอ้ย อย่าหัวมาขึ้นไม่ใช่ติมกะเล่นนะแม่ เกมพระราชา
เกมพระราชา
แม่ติม
อัน ฉันเห็นอีต่ออันแบเกมพระราชาแล้ว โอ้ กลัว กูไปดีบ่เนาะ กลัว บ่ไปดอก
แม่งที่ยังไงนี่
คะกัน คะกัน
ค่ะแม่
จ้าจ้า เดี๋ยวไปเล่นก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวได้มาถ่ายอีกรอบหนึ่ง
คือแม่ตา ตัวมันประหลาดมาก
น้ำให้ในเท้า ได้อยู่
โอ๊ย น้ำเหรอ
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ เอาเต๋า ฉลาดอยู่ด้วยลูก
บ่ได้เล่นบอลมา 10 กว่ามื้อนี่ ตีบอลก็บ่ได้
ต้องได้สิ
ให้มันชิดๆ แล้วยาย
โอ๊ย ตอนไหนพี่เต๋า ได้ ได้ ได้
ลง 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 ลง
โอ๊ย ระวัง ระวัง ได้จ้า เขาเสียจ้า เขางาน ได้ หลัง หลัง สวย หลัง หลัง
คิดตรงก็บ่ได้
8-6 นะคะพี่น้อง
ทำงานค่ะ
7-8 มาอยู่ได้คอยเล่นบอล
เมื่อยแล้วล่ะ
พี่ยอด
หลัง หลัง
พนักงานเก็บฟุตบอลนะคะ ข้างสนาม
ตะกี้กระโดดอยู่
ได้ ได้ เก้า เสิร์ฟไปห้าว เสิร์ฟมาตะคัดก่อน คิว คิว หลัง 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 บาท
บ้านมันผู้ใดแอดเลย
ไป ไป สี่แต้ม
เมื่อเราก็เกี่ยว นี่ กินหนึ่งแล้วสูบล็อกขึ้นเลย แต่สมมติเนี่ยบล็อกเบิดหลาย
มันบ่ได้ค่ะ ไปสิ หลัง หลัง พี่เต๋า ได้ ใจเย็นใจเย็น อันนี้ก็เฮียพวก มันสิได้เป็นบ่ดีมันสิได้เป็นบ่
เห็นบ่ได้ เมื่อกี้ดูความเสมอ มาสาวมาสาว มาสวย
3-0
เราตีเกียร์เบาๆ
ปฏิญญาเก่าไปยังไม่ติดท่านมาแล้วกันรีบ
3-0
ไป นี่
ก็แล้วก็แล้ว
สวย นี่ กินเต่า เบอร์ 6เนี่ย
เต่าก็กินยากอยู่ดิ
ภารกิจฟุตบอล พระเอกโบ้
โอ้ ตามโคตร ไปอีกรอบ
ถอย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 
นี่จะตีดีหลัก
ยังไม่จะสุด
ปิดแดดแล้วนะคะ
ก็บอกตั้งดีตั้งตั้ง
มา
มานำกันมานี่คือสามคือสี่
บอกว่าเหลือแล้ววัง
วันที่นี้ไปขี่เส้นหนึ่ง
เอามีแต่ที่น่าลงเหรอวะ
จัดการเลยพี่
หนึ่งศูนย์ เมียนด้วยแม่ เอาตั้งหาลูกกับพ่อนะ เอายี่สิบที่ป้าป่านะ
แล้วได้อยู่
ลง
เร็ว ขอมือแล้ว
บักเลยบักเลย
ไปไปไป
ไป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 
ได้ ตับแล้วตับแล้ว
มัน
มือก่อนบอก
ย่านตกปากแม่กระทวง มือหมดกัดปาก โอ้ยได้นี่ 2-1 มือหมดกัดปาก
สูง ว้าย เท่าไหร่แล้ว
2-2
2-2 บาท มา พร้อมแล้ว
ออก ออกไง
ขึ้นมา
ทีมโป่งเกียบทุกกูยังชนะเด้อ ทีมโป่งเกียบขนาด
จ้า แห้งเฮา แห้งเฮาก็ฮอดเซตสอง
เซตแรกก็บ่ไหวแล้ว
เซตแรกก็บ่
ได้นาทีแล้ว
เซตสองแบบอ่อนแล้ว เซตสาม เซตสี่นี่คือเซตอ่อน แบบได้
เจ็ดพอเด้อ
จักแปดเก้าก็ได้
โอ้ย
คือก็เมื่อยแล้วเนาะ
ย่างเนี่ย
3-2
ไอ้ก่อนก่อนก่อนที่ยอม
ที่สองบอก
ทำไมรู้อ่ะ
สองเหรอ สอง สอง
เสิร์ฟโด่งๆนะ ยังงัดตัวหลายรับเนี่ย
มันเสิร์ฟเนี่ยบอล
5-2
โอ้ย
ได้ได้ มาแล้ว
สวย ออก
ได้ได้ได้
ฉันว่าตารางวัด มันงามอยู่ย่าย เจ้าก็เป็นบอกเขาเจ้าเนี่ย
ไว้แหม่
แห้งเฮา
บล็อก ไปนะ คือลอยเก่า
ไว้เลย
สวย
โอ้ล็อกแล้ว ได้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 
7-2 เหรอ
แต่ก็เมื่อยบอ
6-2
เอาไปแรกครับ ไปแรก ไปแรก ได้ได้
ว้าว
โดดกับว่ามีแห้งตี